วันนี้น้องยอดพามาตะลุยกินขนมหวานแสนอร่อยที่งาน Sweet Overload เทศกาลขนมหวานนานาชาติที่เซ็นทรัลพัทยากันครับ งานนี้เขามีขนมน่าอร่อยมากกว่าร้อยอย่างเลย เริ่มจัดกันที่ร้านแรกเป็นร้านขนมเหรียญสิบวอนชีสยืดตัวดังจากเกาหลีหูหูยชีสยืดแบบนี้ยอดชอบมาก ขอแบ่งน้องเซิร์ฟกินคำหนึ่งครับ มาต่อกันด้วย เอ็น พี โอปันยากิแพนเค้กชีสยืดสายรุ้งทำร้อนๆแป้งนุ่มๆชีสยืดยาวมาก ถูกใจยอดเลยครับ นี่เลย อันนี้ก็ฮิตไม่เบาถังหูลู่สตรอเบอรี่ฉ่ำๆจัดมาหนึ่งไม้หวานๆเปรี้ยวๆแอบติดฟันใช้ได้เลย งุ้ยไดฟูกุแมวน้ำก็มีโอ้โหน้องน่ารักนุ่มเหนียวเหมียวเงาไหนมาดูร้านน้องหมากิกิหน่อยร้านนี้เป็นร้านชีสเค้กญี่ปุ่นเจ้าดังจัดไปทั้งก้อนเลยง่ำๆแอบสมบทเป็นแมวมากินปลาไทยากิหนึ่งวันทำไมปลามันหวานหอมจังเลยครับ นี่กะหรี่ปั๊บไส้แน่นสูตรแชมป์ประเทศไทยเจ้านี้แป้งบางกรอบไส้เยอะแม่ยอซื้อประจำครับ ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นก็ได้กินเค้กใส่กระป๋องน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยมีหลายรสเลย ร้านนี้เป็นร้านบราวนี่โฮมเมดหลายหน้าหลายลานตาชิ้นละสิบบาทเองยอชิมแล้วผ่านเลยเลยครับ เติมความฉ่ำด้วยไอติมพรีเมียมจากร้านมอนโต้กันนิดนึงนี่ร้านนี้ต้องรอคิวสักพักนะเพราะคนต่อคิวกันเยอะมาก นี่เลยครับรสช็อกโกแลตรสโปรดของยอดเลย แวะมาหยิบเยลลี่ก่อนกลับบ้านกันหน่อยดีกว่า ร้านนี้มีเยลลี่ให้เลือกเพียบมีทั้งลูกตาเบอร์เกอร์ แล้วก็หนอนด้วย นี่นั่งชิมเยลลี่ของโปรดนิดนึง มาหาของอร่อยๆกินกันได้นะครับ งานนี้มีตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเก้า พฤษภาคม ที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาครับ